ยกรัฐมนตรีได้มอบหมายให้หม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลนะครับเป็นตัวแทนในการรับฟังความคิดเห็นการเปิดสัมปทานปิโตรเลียมนะครับขณะเดียวกันนายกรัฐมนตรีนั้นก็ได้แสดงความคิดเห็นนะครับถึงข้อเสนอที่จะให้ไปพูดคุยกับอดีตนายกรัฐมนตรีด้วย ติดตามรายละเอียดกับคุณพิษณุแป้นวงศ์นะครับมีรายงานสดเข้ามาครับ
ครับคุณรณภพครับนายกรัฐมนตรียังระบุนะครับว่าไม่สามารถพูดคุยกับอดีตนายกรัฐมนตรีในเรื่องการปรองดองได้แต่ว่าอดีตนายกรัฐมนตรีนั้นจะต้องกลับมาเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมทางกฎหมายก่อน พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีกล่าวถึงการเปิดสัมปทานปิโตรเลียมรอบที่ ยี่สิบเอ็ด โดยยอมรับว่าได้หารือกับกระทรวงพลังงานให้เลื่อนการปิดรับซองประมูลสัมปทานวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์นี้ออกไปก่อนจนกว่าจะมีการพูดคุยทำความเข้าใจกับกลุ่มที่ออกมาต่อต้านพร้อมยืนยันเหตุผลที่เลื่อนออกไปไม่ไม่ใช่เพราะการเคลื่อนไหวของภาคประชาชนแต่อยากให้มีการทำความเข้าใจกันซึ่งก็คาดหวังว่าการเปิดเวทีกลางรับฟังความเห็นในวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์นี้ภาคประชาชนจะเข้ามามีส่วนร่วมโดยได้มอบหมายให้หม่อมหลวงปนัดดา ดิศกุลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเข้าร่วมรับฟังในครั้งนี้ทั้งนี้นายกรัฐมนตรียังกล่าวถึงข้อเสนอของนายวันชัยสอนสิริโฆษกวิปสปชที่เสนอให้นายกรัฐมนตรีพูดคุยกับพันตำรวจโททักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีว่าไม่สามารถพูดคุยกับคนที่มีคดีได้พร้อมระบุหากใครต้องการให้เกิดความปรองดองขอให้กลับเข้าสู่กระบวนการทางกฎหมายเช่นเดียวกันหากต้องพูดคุยกับแกนนำพรรคเพื่อไทยก็ไม่ทราบว่าจะคุยเรื่องใดพร้อมยืนยันว่าการเข้ามาบริหารประเทศเพื่อให้ประเทศเดินหน้าต่อไปได้ไม่มีการสมยอมกันอย่างแน่นอน
เสนอแนะเฉยๆ
บังคับผมไหม แล้วผมมีมี อะไรล่ะ มันมีการกระทำที่มันขัดต่อกฎหมายอะไรเปล่า
คือหมายถึงคุณทักษิณมีคดีอยู่
ไม่รู้ดิมีป่ะล่ะ มีไหม
มี
เออแล้วผมไปพูดด้วยได้ไหมล่ะ
คุยไม่ได้ คือส่งตัวแทน
คือวันนี้สถานะของท่านนายกเนี่ยไม่ไม่ไม่สามารถที่จะไปคุยกับคุณทักษิณได้
ไม่สามารถจะคุยได้
อ่านี่
มอบ
อ่า
มอบหมายใครได้ไหมอะมอบหมายใครแทนได้ไหมไม่จำเป็น
ใครไปมันก็ผิดหมดอ่ะ ก็ปัญหาอยู่ที่ว่าถ้าใครที่อยากจะปรองดองก็มาคุยกลับมาที่มาสู่กระบวนการแค่นั้นเองก็พูดหลายครั้งแล้ว
และเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานายกรัฐมนตรีได้เป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติซึ่งคาดว่าจะมีการหารือและรับฟังข้อมูลในเรื่องสัมปทานปิโตรเลียมรอบที่ ยี่สิบเอ็ด ก่อนที่จะมีการเปิดเวทีในวันศุกร์นี้ด้วย นายกรัฐมนตรีได้เตือนบรรดานักศึกษาที่ออกมาเคลื่อนไหวคัดค้านนะครับว่าอย่าตกเป็นเครื่องมือของกลุ่มที่ต่อต้านคสช.แต่ขอให้เข้าใจการทำงานของคสช.ด้วยครับคุณรณภพครับ